ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นกิจกรรมใหม่นะครับวันที่สามารถรับได้สกินฟรียกเซิร์ฟได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคครับผมนะตอนนี้เนาะกิจกรรมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเกิดสายฟรีใครที่ดวงดีนะครับสามารถรับสกินฟรีของเทวนัทมีเอฟเฟกต์ได้ฟรีอีกนั่นเองนะครับผมนะโอเคตอนนี้กิจกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับ4พฤษภาแลกโค้ดรับสกินฟรีมีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับปลดล็อกรับสกินฟรีระดับ Prestige นะครับคือสามารถเลือกสกินได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าต่อวันเนี่ยเราต้องทำแบบไหนบ้างนะครับก็จะมีล็อกอินนะครับเราจะได้เป็น6โทเค็นแล้วก็มีล็อกอินนะครับผม3วันเนาะก็จะได้20โทเค็นนะครับแล้วก็มีจำนวนเข้าร่วมหมด 5v5 หรือจัดอันดับนะครับอันนี้จะได้อีก3โทเค็นแล้วก็ถ้าเกิดเรากรอกโค้ดของเพื่อนเนี่ยจะได้อีก4โทเค็นนั่นเองนะครับนะสลับตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็การันตีไว้นะครับว่าเปิด12 ครั้งเนี่ยจะได้ของรางวัลตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมก็คือจะมีตั้งแต่แบบรูปโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ของรางวัลต่างๆเนาะแล้วก็รวมถึงสกินนะครับผมนะที่เป็นตาอัญเชิญตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเลือกได้ด้วยนะครับผมก็จะมีสกินตามนี้เลยนะครับมีคิวเลนนะครับมีคิกแนกมีซาต้ามีเวเลสมีวีล่ามี อันเลนแล้วก็มีอลิสนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับสกินจะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับและพิเศษนะครับผมอยู่ตรงด้านนี้นะครับเปิด3ช่องลุ้นรับสกินเทวนาถฟรีนะครับก็คือสกินเทวนาถที่อยู่ตรงหน้าจอเพื่อนๆตอนนี้เลยนะครับซึ่งในกล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเปิดเพื่อรับ1ไอเทมต่อไปนี้นะครับผมนะก็คือสกินของเทวนาถที่มีเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับแล้วก็พร้อมป้ายประกาศนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราโดนไม่ดีเนี่ยมันก็จะได้เป็นบัตรเช่าสกินเทวนาถแทนนะครับผม3วันนะครับซึ่งสกินนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะมันไม่ได้มาแจกฟรีนะครับมันมาในรูปแบบขายแบบเป็นส่วนลด 99% นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครดวงดีอย่างที่ผมบอกได้จากกิจกรรมนี้ก็คือทุกคนก็ได้สกินเทวนาสกินนี้ฟรีไปเลยนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรากดรับภารกิจตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่เราจะได้โทเค็นมา6อันแบบนี้นะครับขออนุญาตมาดูรายละเอียดตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนจะได้เข้าใจอย่างละเอียดนั่นเองนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ตั้งแต่วันที่4นะครับวันนี้เนาะจนถึงวันที่1มิถุนายนนั่นเองนะครับทำภารกิจชวนเพื่อนนะครับเพื่อสะสมโทเค็นนะครับและปลดล็อกของรางวัลนะครับหากปลดล็อกได้3ช่องเนี่ยจะได้รับกล่องสกินเทวนานะครับเพื่อลุ้นรับสกินเทวนาแล้วก็พร้อมป้ายนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นบัตรเช่าไปนั่นเองนะครับแล้วก็ยิ่งชวนผู้เล่นเก่ากลับมาเยอะๆยิ่งได้โอกาสเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับโดยผู้เล่นที่ไม่ได้ล็อกอินนานกว่า28วันเนี่ยเราจะได้17โทเค็นนะครับแล้วก็ผู้เล่นนะครับที่ไม่ได้ล็อกอินตั้งแต่7วันจนถึง27วันเนี่ยจะได้10โทเค็นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยเราจะได้5โทเค็นนั่นเองนะครับผมนะสลับตรงนี้เนาะแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยสามารถช่วยเพื่อนได้วันละ3ครั้งนะครับและจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนได้ วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็สกินที่มีเอฟเฟกต์นะครับที่จะสามารถเลือกได้นะครับอยู่ตรงข้อ 6 นี้นะครับแล้วก็มีรูปโปรไฟล์แล้วก็มีอีโมจิเทวนานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับวิธีการรับโทเค็นนะครับแล้วก็การเปิดในแต่ละครั้งนะครับจะใช้ทั้งหมด 12 โทเค็นนะครับต่อ16 โทเค็นนะครับต่อการเปิด 1 ครั้งนั่นเองนะครับก็จำเป็นนะครับว่าที่เราจะต้อง ช่วยเพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนนะครับให้ได้วันละ 1 ครั้งนะครับเราก็จะได้สกินนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะทำตามเงื่อนไขของ GM นะครับที่เขาบอกว่าอะไรนะทำ10 วันได้นะครับก็คือเราจะต้องชวนเพื่อนที่ไม่ได้ล็อกอินเข้ามานานๆนะครับหรือว่าเราต้องหาชวนเพื่อนที่มีโทเค็นก็คือ 17 อันแบบนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับผมคิดว่าผมน่าจะมีรหัสสำรองที่จะสามารถใส่ในตรงนี้ได้นะครับแล้วก็น่าจะได้ 17 โทเค็นนั่นเองนะครับโอเคเราคัดลอกตรงนี้ไปเลยนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็ไป ID รองนะครับผมใส่โค้ดของเราใน ID หลักนะครับแล้วก็มาช่วยให้เราได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยใครที่มี ID รองนะครับจะทำให้เราทำภารกิจแบบนี้ง่ายๆนะครับทำเพียงคนเดียวก็ได้นะครับไม่ต้องแบบไปง้อคนอื่นนะครับผมเราทำด้วยตัวเองเนี่ยก็คือได้รับสกินฟรีง่ายๆแล้วก็รับสกินฟรีไปคนเดียวเลยอะไรแบบนี้ครับหรือว่าเราอาจจะช่วยเพื่อนได้อีกด้วยได้เลยนะครับผมสำหรับนี้เนาะ ID รองตอนนี้บอกเลยว่าสมัครได้ง่ายมากๆนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองกันนะครับผมนะแล้วที่สำคัญเนี่ยทุกคนจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกิจกรรมพวกแบบนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าเราสามารถทำคนเดียวได้ชิวๆเลยนั่นเองนะครับโอเคแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่ได้ใส่โค้ดเนี่ยวันหนึ่งนะครับเราจะได้แค่ล็อกอินนะครับผมนะก็คือ 6 อันตรงนี้เนาะแล้วก็จะมี นี่นะครับผมนะก็คือเล่นบท 5v5 นะครับได้อีก3นะครับเป็น 9 นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่เพียงพออยู่ดีนะครับในการเล่นต่อวันนะครับซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเราต้องให้เพื่อนช่วยเรา 1 ครั้งต่อวันนะครับผมนะจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับก็คือจะได้สกินแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปใส่ในอีกรหัสหนึ่งให้ดูนะครับว่ามันใส่แบบไหนนั่นเองนะครับผมนะสลับตรงนี้เนาะโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ID รองของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับกดที่กิจกรรมตรงนี้เนาะแล้วก็นี่นะครับข้างล่างนะครับกรอกโค้ดเพื่อนเพื่อรับโทเค็นเพิ่มนั่นเองนะครับอันนี้นะครับเราจะใส่โค้ดที่เราอยู่ในรหัสหลักแพ็กเกจที่ผมคัดลอกมาเนาะมาใส่ตรงนี้นะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดูโอเคแบบนี้นะครับแล้วก็กดเลยครับ นี่นะครับผมนะก็สำหรับใครนะครับที่จะใส่โค้ดของเพื่อนนะครับก็ลบที่มันเป็นคำภาษาไทยนะครับให้มันเหลือแค่โค้ดเท่านั้นนะครับผมนะแค่นี้เองนะทุกคนนะแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใส่โค้ดของเพื่อนไปแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนนะภารกิจปลดล็อกโค้ดชวนเพื่อนตรงเนี้ยมันก็จะได้นั่นเองนะครับเราก็จะได้4โทเค็นแบบนี้นะครับแล้วรวมกับล็อกอินนะครับอันนี้ผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะสำหรับ คนที่แบบไม่ได้ให้เพื่อนช่วยนะครับแล้วเราไปเล่นหมด 5v5 อีก1อันเราจะได้แค่13อันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีคนช่วยของเราเนี่ยก็คือเราจะได้อีก5เนาะขั้นต่ำเนี่ยมันก็เพียงพอในการเล่นต่อวันแล้วนะครับผมนะซึ่งตรงนี้เปิดให้ครบ12ครั้งนะครับผมนะก็ถ้าเกิดตีไปตรงกลมก็12วันนะถ้าเกิดสมมติว่าเราได้แบบเขาเรียกไงดีถ้าเกิดสมมติว่าวันแบบเราใช้ผู้เล่นที่ไม่ได้แบบไม่ได้เล่นนานอ่ะแค่แบบเป็นผู้เล่นทั่วไปได้แค่5ถ้าเกิดเราทำภารกิจแบบนี้วนไป ก็ถ้ากับว่ากิจกรรมนี้ถ้าเกิดเราทำทุกวันเนาะเราจะต้องใช้เวลาทั้งหมด 12 วันนั่นเองนะครับในการทำภารกิจตรงนี้เนาะแต่ที่จริงมันจะมีเศษนิดๆหน่อยๆที่มันเหลือด้วยนะครับวันไหนมันก็อาจจะทบๆกันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าตีไปกำต่ำนะครับถ้าเกิดเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยก็ใช้ 12 วันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่รหัสเดิมนะครับผมโอเคครับผมนะพอเราใส่ของเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมนะระบบเนี่ยมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับผมนะก็คือ 17 โทเค็นนั่นเองนะครับผมนะก็คือจากคนที่ไม่ได้ล็อกอิน 1 เดือนนั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่โค้ดในรหัสนั้นได้อีกนะครับผมนะเพราะว่าเราก็จะได้อีก 4 โทเค็นเนาะถ้าเกิดเราช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเนาะอันนี้เขาคัดลอกมาแล้วเหรอ ช่วยเพื่อนสำเร็จแล้วเราใส่ไปเลยครับเรียบร้อยนะครับผมนะเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราก็จะได้มาอีก 4 โทเค็นแบบนี้นะครับเราก็กดรับเลยนะครับเราก็จะได้โทเค็นมาอีก 4 นะครับก็ถ้าเกิดสมมติว่า บางคนนะครับที่มีแบบเพื่อนเนี่ยเนาะเราจะได้ทั้งหมดวันหนึ่ง30 โทเค็นเลยนั่นเองนะครับรวมกับอันนี้ด้วยนะครับเนี่ยไอเล่นเล่นอันเนี้ยเล่นเล่น 5v5 นะครับก็อีก3เนาะก็จะได้เป็น 30 โทเค็นเลยนะครับแต่อันนี้เราก็จะลองกดไปก่อนนะครับผมนะภารกิจเนี่ยทำแบบนี้แล้วทีนี้ระบบเขาก็จะสุ่มให้เราได้เลยนะครับอันนี้เราได้เป็นชิ้นส่วนรุนมานะครับของรางวัลที่เราได้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถได้ซ้ำได้เลยนะครับก็คือมันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับก็คือจนกว่าเราจะได้ครบ12 ครั้งเนี่ยเราก็จะการันตีสกิน Prestige ตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้สามารถเลือกสกินได้เนาะแล้วก็ 3 ครั้งนะครับเราจะได้กล่องสุ่มตัวนี้มานะครับสามารถเอาลุ้นสกินฟรีของเทวนาตรงนี้ได้อีกได้เลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ได้เลยนะครับผมนะก็เอาจริงถ้าเกิดสมมติว่าสายคนที่แบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมหรือว่าไม่มีเพื่อนเนี่ยวันหนึ่งเลยนะถ้าเกิดไม่มีเพื่อนเลยนะเราจะได้ล็อกอิน6นะครับผมแล้วก็จำนวนเข้าร่วมหมดได้5 9นะครับวันหนึ่งเราจะได้เพียงแค่ 9 เท่านั้นนะครับซึ่ง 9 เราต้องใช้ 2 วันในการเล่น 1 ครั้งนะครับถ้าเกิดตรงเนี้ยมันรีทุกวันนะไอ้ล็อกอินสะสม1/1เนี่ยแล้วก็จำนวนเข้าร่วมหมด 5v5 นะครับแต่ถ้าเกิดล็อกอินสะสมตรงนี้มันไม่รีนะครับผมนะสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะต้องช่วยเพื่อนวันละ 1 ครั้งนะครับจะเป็นผู้เล่นระดับไหนก็ได้นะครับเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยจะได้5โทเค็นนะครับซึ่งมันก็ดีกว่าไม่ได้เลยได้เด่นนะครับแล้วเรากรอกโค้ดให้เพื่อนเนี่ยเราก็จะได้อีก 4 โทเค็นเป็น 9 นะครับเราก็มาเล่นหมด 5v5 อีก 3 นะครับผมก็จะเป็น 13 นั่นเองนะครับนะซึ่งก็สามารถที่จะทำภารกิจตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับผมภารกิจก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่มีรหัสสำรองก็จะง่ายๆหน่อยทำชิวๆเลยนะครับช้าหน่อยแต่ได้แน่นอนเพราะว่ากิจกรรมหมดต้องเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเพื่อนนะครับผมนะก็อาจจะค่อนข้างยากมากๆแล้วกันนะครับวันนั้นสุดท้ายแล้วก็แนะนำว่าให้มีรหัสสำรองไว้หรือไม่แน่นะครับผมลองหาเพื่อนตามกลุ่มจับกลุ่มกันเพียงแค่คนเดียวนะครับขอแค่คนเดียวให้ช่วยกันใส่เนี่ยก็สามารถรับสกินฟรีตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับและอย่าลืมนะครับลุ้นรับสกินฟรีของเทวนัทสกินนี้ไปอีก1ตัวนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะภารกิจกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับผมนะเหมือนเดิมครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.